ฝ่าบาทยังปลอดภัยดี ใครบังอาจเรียกอดีตฮ่องเต้
เซียวเหยียนฮองเฮาแคว้นอู่
ฮองเฮา
ฮองเฮาทรงหมายความเช่นไร
ทรงพระเจริญฮองเฮา
ญาติผู้พี่ข้าเซียวหมิง ติดตามฝ่าบาทไปทำสงครามด้วย ข้าเพิ่งได้รับสารลับ ในสารบอกว่าแม้ฝ่าบาทจะพ่ายแพ้ แต่ยังปลอดภัยดี บัดนี้ไปเป็นแขกในกองทัพของแคว้นอัน
จริงเหรอเนี่ย
เรื่องดีแบบนี้ ก็ยังชั่วหน่อย
ไม่เพียงเท่านี้ บัดนี้ข้าตั้งครรภ์แล้ว จากการตรวจของหมอหลวง มั่นใจว่าเป็นผู้ชาย
โอ้ข่าวดีสิเนี่ย
จริงดีใจด้วย
ตันหยางอ๋อง สิ่งที่ฮ่องเต้ตรัสสอนตอนที่ท่านเล่าเรียน ที่ห้องทรงพระอักษร โลกนี้ไม่มีใครดีเท่าพี่น้อง ท่านคงยังไม่ลืมใช่ไหม บัดนี้ฝ่าบาทมีภัย ไม่รู้ตันหยางอ๋องผู้เป็นอนุชา จะช่วยดูแลบัลลังก์นี้ แทนฝ่าบาทกับพระโอรสในครรภ์ข้าได้ไหม
กระหม่อมจะทำอย่างสุดความสามารถ ไม่ผิดต่อคำฝากฝังที่ฝ่าบาทตรัสไว้ แต่ว่าฮองเฮามั่นใจได้ยังไงว่า ทารกในครรภ์ของพระองค์จะเป็นโอรส
เรื่องนี้ก็น่า
ทำอย่างนั้นทำไมเล่า
แล้วผมไหนแน่นอนเลยคิดมาก
ไม่ชอบมาพากลในช่วงวิกฤตของบ้านเมือง คิดไม่ถึงฮองเฮาจะทรงพระครรภ์เป็นเรื่องน่ายินดีของต้าหู กระหม่อมว่ามิสู้คงสถานการณ์ให้ตันหยางอ๋องเป็นผู้สำเร็จราชการ รอให้ฮองเฮาคลอดแล้วค่อยกำหนดสิทธิ์ในการสืบทอด ขอฮองเฮาดำริเพื่อไพร่ฟ้าคำนึงถึงราษฎร
กระหม่อมเห็นด้วยพะยะค่ะ
ฝ่าบาทยังปลอดภัยดี ใครบังอาจเรียกอดีตฮ่องเต้
เซียวเหยียนฮองเฮาแคว้นอู่
ฮองเฮา
ฮองเฮาทรงหมายความเช่นไร
ทรงพระเจริญฮองเฮา
ญาติผู้พี่ข้าเซียวหมิง ติดตามฝ่าบาทไปทำสงครามด้วย ข้าเพิ่งได้รับสารลับ ในสารบอกว่าแม้ฝ่าบาทจะพ่ายแพ้ แต่ยังปลอดภัยดี บัดนี้ไปเป็นแขกในกองทัพของแคว้นอัน
จริงเหรอเนี่ยเรื่องดีแบบนี้
ก็ยังชั่วหน่อย
ไม่เพียงเท่านี้ บัดนี้ข้าตั้งครรภ์แล้ว จากการตรวจของหมอหลวง มั่นใจว่าเป็นผู้ชาย
โอ้ข่าวดีสิเนี่ย
จริงดีใจด้วยรัชทายาท
ตันหยางอ๋อง สิ่งที่ฮ่องเต้ตรัสสอนตอนที่ท่านเล่าเรียน ที่ห้องทรงพระอักษร โลกนี้ไม่มีใครดีเท่าพี่น้อง ท่านคงยังไม่ลืมใช่ไหม บัดนี้ฝ่าบาทมีภัย ไม่รู้ตันหยางอ๋องผู้เป็นอนุชา จะช่วยดูแลบัลลังก์นี้ แทนฝ่าบาทกับพระโอรสในครรภ์ข้าได้ไหม
กระหม่อมจะทำอย่างสุดความสามารถ ไม่ผิดต่อคำฝากฝังที่ฝ่าบาทตรัสไว้ แต่ว่าฮองเฮามั่นใจได้ยังไงว่า ทารกในครรภ์ของพระองค์จะเป็นโอรส
เรื่องนี้ก็น่าทำอย่างนั้นทำไมเล่า จะผมไหนแน่นอนเลยคิดมาก
ไม่ชอบมาพากลในช่วงวิกฤตของบ้านเมือง คิดไม่ถึงฮองเฮาจะทรงพระครรภ์เป็นเรื่องน่ายินดีของต้าหู กระหม่อมว่ามิสู้คงสถานการณ์ให้ตันหยางอ๋องเป็นผู้สำเร็จราชการ รอให้ฮองเฮาคลอดแล้วค่อยกำหนดสิทธิ์ในการสืบทอด ขอฮองเฮาดำริเพื่อไพร่ฟ้าคำนึงถึงราษฎร
กระหม่อมเห็นด้วยพะยะค่ะ